ในโลกที่เราเห็นพ่อมดแม่มดสามารถปลูกกระดูกให้งอกขึ้นมาใหม่ได้ในคืนเดียวด้วยน้ำยาสแกลิโกร หรือแม้แต่รักษาบาดแผลฉกรรจ์จากคำสาปได้ที่โรงพยาบาลเซนส์มังโก เคยสงสัยกันไหมคะว่า แล้วเรื่องที่เป็นธรรมชาติที่สุด แต่ก็เจ็บปวดและอันตรายที่สุดสำหรับผู้หญิง อย่างการคลอดลูกล่ะ พวกเขาจัดการกันยังไง แม่มดมีคาถา Accio Baby เสกให้ทารกออกมาง่าย ๆ เลยหรือเปล่า หรือว่าพวกเธอยังต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเหมือนกับมักเกิลอย่างเราๆ วันนี้เราจะไปเยือนแผนกสูตินรีเวชแห่งโลกเวทมนต์กันค่ะ สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์โลกเวทมนต์นะคะ ไลล่าเองค่ะ คำถามในวันนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ลึกซึ้งและไม่เคยถูกกล่าวถึงในหนังสือเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้โลกเวทมนต์ดูสมจริงและมีมิติขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือเรื่องของการตั้งครรภ์และการให้กำเนิดของเหล่าแม่มดค่ะ ในโลกที่เวทมนต์ดูเหมือนจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แล้วกระบวนการทางชีววิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ล่ะ เวทมนต์เข้ามามีบทบาทได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ไลล่าจะพาทุกคนไปสำรวจกันตั้งแต่การฝากครรภ์ไปจนถึงการฟื้นตัวหลังคลอด ในสไตล์พ่อมดแม่มดเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยไลล่าต้องขอเฉลยคำตอบที่สำคัญที่สุด ซึ่งมาจากผู้สร้างโลกเวทมนต์อย่าง เจ เค Rowling โดยตรงเลยนะคะ เธอเคยตอบคำถามแฟนคลับที่สงสัยเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนว่า แม่มดให้กำเนิดลูกด้วยวิธีเดียวกับมักเกิลค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดมันไม่มีคาถาเสกเด็กออกมาจากท้อง หรือน้ำยาที่ทำให้การคลอดจบลงใน ห้า วินาที กระบวนการทางชีววิทยาพื้นฐานยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากๆเลยนะคะ เพราะมันสอดคล้องกับหนึ่งในกฎเหล็กของเวทมนต์ นั่นก็คือกฎการแปลงร่างมูลฐานของแกม ที่บอกว่าเราไม่สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้ การให้กำเนิดจึงเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ที่เวทมนต์ไม่สามารถข้ามขั้นตอน หรือทดแทนได้ทั้งหมดค่ะ แต่การที่กระบวนการมันเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าประสบการณ์ที่ได้รับจะเหมือนกันนะคะ เพราะนี่คือจุดที่เวทมนต์จะก้าวเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ที่ทำให้การตั้งครรภ์และการคลอดลูกของแม่มด ปลอดภัย สะดวกสบาย และน่าอัศจรรย์กว่าของมักเกิลหลายเท่าตัวเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันไปทีละขั้นตอนเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การดูแลระหว่างตั้งครรภ์ ในขณะที่มักเกิลต้องไปหาหมอเพื่อทำอัลตราซาวด์ดูเพศและพัฒนาการของลูกในท้อง แต่สำหรับแม่มดแล้ว พวกเขาน่าจะมีวิธีที่ง่ายและชัดเจนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ลองจินตนาการถึงคาถาตรวจครรภ์หรือว่า Revelio Fetus อะไรแบบนี้ ที่ผู้บำบัดสามารถร่ายเบาๆที่หน้าท้อง แล้วอาจจะเห็นเป็นภาพสามมิติของทารกน้อยลอยขึ้นมาเลยก็ได้ หรืออาจจะเห็นข้อมูลสุขภาพพื้นฐาน ปรากฏเป็นตัวอักษรเรืองแสง ซึ่งมันทั้งแม่นยำและไม่ต้องสัมผัสกับเครื่องมือใด ๆ เลย แล้วเรื่องอาการแพ้ท้องล่ะคะ ในเมื่อพวกเขามีน้ำยาคลิกไทย หรือ Pepper Up Potion ที่แก้หวัดได้ในพริบตา ก็ต้องมีน้ำยาที่อ่อนโยนกว่านั้นสำหรับบรรเทาอาการคลื่นไส้ในตอนเช้าได้อย่างแน่นอน หรืออาจจะมีน้ำยาวิตามินเสริมสำหรับแม่มดตั้งครรภ์ที่มีส่วนผสมของพืชสมุนไพรวิเศษ เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งแม่และลูกในท้อง จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและแข็งแรงที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ สอง วันสำคัญ การคลอดลูก นี่คือไฮไลท์ที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด แล้วเรื่องความเจ็บปวดล่ะ ในเมื่อมันเป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุดของการคลอดลูก ในโลกเวทมนต์จัดการกับเรื่องนี้ยังไง คำตอบคือ พวกเขามีทางเลือกที่น่าทึ่งกว่าการบล็อกหลังของมักเกิลเยอะเลยค่ะ หนึ่ง. น้ำยาระงับความปวด หรือ Pain Relieving Potion นี่น่าจะเป็นวิธีที่นิยมที่สุด เป็นน้ำยาที่ปรุงขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากการบีบตัวของมดลูก แต่ยังคงทำให้แม่มดมีสติ และสามารถรับรู้ทุกอย่างได้ครบถ้วนทุกอย่างทำให้สามารถออกแรงเบ่งได้เต็มที่เมื่อถึงเวลา และอาจจะมีน้ำยาคลายเครียด หรือ Calming Draft ที่ช่วยลดความวิตกกังวลทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลายอีกด้วย สอง. คาถาระงับความรู้สึก หรือ Numbing Charm สำหรับผู้บำบัดที่เชี่ยวชาญมาก ๆ อาจจะสามารถใช้คาถาระงับความรู้สึกเฉพาะส่วนได้ แต่วิธีนี้น่าจะมีความเสี่ยงสูงกว่า และต้องการความแม่นยำอย่างยิ่งยวด เพราะว่าถ้าพลาดไปนิดเดียวอาจจะส่งผลกระทบต่อส่วนอื่นได้ จึงน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับกรณีฉุกเฉินมากกว่าค่ะ แล้วเขาคลอดกันที่ไหน ก็มี สอง ทางเลือกหลักๆนะคะ คือ โรงพยาบาลเซนต์มังโกเพื่อผู้ป่วยและบาดเจ็บจากเวทมนต์ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีแผนกสูตินรีเวชและมารดาทารกโดยเฉพาะ ที่เต็มไปด้วยผู้บำบัดที่เชี่ยวชาญ และอุปกรณ์เวทมนต์ที่ทันสมัยที่สุด หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือการคลอดที่บ้าน โดยมีแม่มดผดุงครรภ์หรือ Magical Midwife ที่มีความรู้ทางด้านการทำคลอดและเวทมนต์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งน่าจะเป็นที่นิยมในครอบครัวที่รักความสงบและความเป็นส่วนตัวค่ะ ขั้นตอนที่ สาม กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน นี่คือจุดที่โลกเวทมนต์ได้เปรียบโลกมักเกิลอย่างขาดลอยเลยค่ะ ในกรณีที่การคลอดเป็นไปอย่างยากลำบาก หรือมีภาวะแทรกซ้อน การผ่าคลอด หรือ magical C-section ลืมเรื่องการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องพักฟื้นนานเป็นเดือนไปเลย ผู้บำบัดสามารถใช้คาถากรีดที่แม่นยำอย่างดิฟฟินโด ในเวอร์ชันการแพทย์ เพื่อเปิดแผลอย่างนุ่มนวลและสะอาดที่สุด จากนั้นเมื่อนำทารกออกมาแล้ว ก็สามารถใช้คาถาสมานแผลอย่างบูเนราซานิเอนเตอร์หรือเอปิสกี้เพื่อปิดแผลให้สนิทได้แทบจะในทันที ทิ้งไว้เพียงรอยแผลเป็นจางๆ หรืออาจจะไม่เหลือรอยเลยด้วยซ้ำ ทารกคลอดก่อนกำหนด แทนที่จะต้องอยู่ในตู้อบแก้วแบบมักเกิล พวกเขาน่าจะมีฟองเวทมนต์ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และสภาพแวดล้อมให้ปลอดเชื้อได้อย่างสมบูรณ์แบบ และอาจจะมีน้ำยาเร่งการเจริญเติบโตสูตรอ่อนโยน ที่ช่วยให้ปอดและอวัยวะต่างๆ ของทารก พัฒนาจนแข็งแรงได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย ขั้นตอนที่ สี่ ทารกแรกเกิดกับเวทมนต์ที่ควบคุมไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่ารักและน่าสนใจมากๆเลยค่ะ พลังเวทมนต์ในตัวเด็กๆ มันมีมาตั้งแต่เกิด และมักจะแสดงออกมาในช่วงที่อารมณ์พลุ่งพล่าน โดยที่ควบคุมไม่ได้ เรามีตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเท็ดดี้ลูปิน ลูกชายของรีมัสและทองส์ที่สามารถเปลี่ยนสีผมของตัวเองได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ดังนั้นเราจึงสามารถจินตนาการได้เลยว่าทารกพ่อมดแม่มดแรกเกิดคนอื่นๆ ก็คงมีปรากฏการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นรอบตัวเหมือนกัน เวลาหิวจัดๆอาจจะทำให้ขวดนมลอยมาจากโต๊ะข้างๆ ได้เอง เวลาร้องไห้งอแงก็อาจจะทำให้สีของผ้าอ้อม หรือเพดานห้องเปลี่ยนไป หรือเวลาหัวเราะเอ็กเอิร์กก็อาจจะทำให้ของเล่นลอยหมุนวนอยู่รอบเปลได้ ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้คงเป็นเรื่องปกติที่พ่อแม่พ่อมดแม่มดต้องเจอ และน่าจะเป็นสัญญาณที่น่ายินดี ที่บ่งบอกว่าลูกของพวกเขามีพลังเวทมนต์ที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย การฟื้นตัวหลังคลอดสำหรับมักเกิลการฟื้นตัวหลังคลอดเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่สำหรับแม่มดแล้ว มันคือคนละเรื่องเลยค่ะ ด้วยพลังของน้ำยาและคาถา พวกเขาสามารถกลับมาแข็งแรงได้ในเวลาอันรวดเร็ว หนึ่ง. น้ำยาฟื้นพลัง หรือ strengthening solution ดื่มเข้าไปไม่กี่หยดก็สามารถเรียกพละกำลังและความสดชื่นกลับคืนมาได้ สอง. คาถาสมานแผล อย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นแผลจากการคลอดธรรมชาติหรือผ่าตัด ก็สามารถรักษาให้หายได้อย่างรวดเร็ว สาม. น้ำยาบำรุงน้ำนมสำหรับแม่มดที่ต้องการเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ก็น่าจะมีน้ำยาที่ช่วยกระตุ้น และเพิ่มคุณค่าทางอาหารในน้ำนมให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย ด้วยความช่วยเหลือจากเวทมนต์เหล่านี้ทำให้ช่วงเวลาหลังคลอดของแม่มด น่าจะเต็มไปด้วยความสุขและความสบาย ปราศจากความเจ็บปวดทั้งกายทำให้พวกเธอสามารถทุ่มเทเวลาทั้งหมด ให้กับการดูแลทารกน้อยคนใหม่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ แม้ว่ากระบวนการคลอดลูกทางชีววิทยาของแม่มด จะเหมือนกับมักเกิลทุกประการ แต่ประสบการณ์ที่พวกเธอได้รับนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้วยความช่วยเหลือของน้ำยาและคาถาต่างๆทำให้การตั้งครรภ์และการคลอดในโลกเวทมนต์เป็นเรื่องที่ปลอดภัย ควบคุมความเจ็บปวดได้ และมีการฟื้นตัวที่รวดเร็วกว่ามาก ตั้งแต่การตรวจครรภ์ด้วยคาถา การใช้น้ำยาระงับความปวด การผ่าคลอดที่แทบจะไม่ทิ้งรอยแผลเป็น ไปจนถึงการดูแลทารกที่มีเวทมนต์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทั้งหมดนี้ทำให้การให้กำเนิดชีวิตใหม่ในโลกเวทมนต์เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายนี้ไลล่าก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ในเมื่อพ่อมดแม่มดเด็กๆ แสดงพลังเวทมนต์ออกมาโดยควบคุมไม่ได้ตั้งแต่ยังเป็นทารก แล้วแบบนี้กระทรวงเวทมนต์จะมีหน่วยตรวจจับเวทมนต์ทารกแรกเกิด เพื่อขึ้นทะเบียนประชากรผู้วิเศษ ตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลยหรือเปล่านะ แล้วถ้าเด็กที่เกิดมาดันเป็นสควิปหรือคนที่ไม่มีพลังเวทมนต์ล่ะ พวกเขาจะรู้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองไปจินตนาการต่อกันเล่นๆ แล้วมาแชร์ความเห็นกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไลล่าต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของพอดแคสต์โลกเวทมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ